ครับผมลูกค้าอันนี้นะครับผมจะทำคลิปสั้นๆเรื่องการใช้งานให้นะครับผมนี่นะครับคือตัวรีโมทใส่โมดูลไปให้เรียบร้อยนะครับ ตัวโมดูลเนี่ยลูกค้าน่าจะใส่เป็นนะเพราะว่า ตอนจัดส่งเนี่ยมันต้องถอดโมดูลออกเพราะว่าเสามันปิดกล่องไม่ได้นะครับ
4 นาที
ลูกค้าก็แค่นี้ครับเอาโมดูลตัวนี้เสียบเข้าไปที่เดิมเพราะทุกอย่างผมเซตไว้ให้หมดแล้ว คราวนี้มาดูสวิตช์การใช้งานกันนะครับสวิตช์เนี่ยนะครับก็จะมีตัวนี้ ตัวสำคัญเลยนะครับตัวปล่อยรอบมอเตอร์นะครับ
Engine off.
ดึงขึ้นมาต้องดึงขึ้นมาก่อนนะครับผมก่อนที่จะเสียบแบตเตอรี่นะครับสวิตช์ตัวอื่นเนี่ยคือผลักขึ้นหมด ผลักขึ้นผลักขึ้นผลักขึ้นนะครับมีแค่ตัวนี้เท่านั้นนะครับผม ที่ดึงเข้ามาหาตัวเรานะครับ โอเคครับแล้วก็เสียบแบตเตอรี่พอเสียบแบตเตอรี่ถ้าเจอ GPS เสร็จใช่ไหมครับ ตัวบอร์ดเนี่ยมันจะร้องดังเตือนเราเองนะครับว่าสามารถพร้อมได้เล่นได้แล้วนะครับหรือเราจะเช็คด้วยการดีดสวิตช์นี้ถ้าดีดสวิตช์ นี้ลงใบพัดจะหมุนนะครับหมุนแบบเบาๆเอื่อยๆนะครับเพื่อให้รู้ว่าเจอ
Vario on.
GPS แล้วปล่อยรอบพร้อมเล่นนะครับตัวนี้นะครับผม
Engine off.
ต่อมานะครับก็คือสวิตช์ตัวนี้นะครับเป็น flight mode นะครับอยู่ตำแหน่ง ดันขึ้นสุดนะครับเป็น Angle ลงมาตรงกลางเป็น Horizon ข้างล่างเป็น Air Mode นะครับ
เหลือ3 นาที
โอเคครับผม Angle ก็จะบินง่ายสุดนะครับจะถูกบังคับ Angle องศาไม่ให้เราตีลังกาไม่ให้ควงสว่านนะครับ เหมาะสำหรับการฝึกถ้าจะลองตีลังกาควงสว่านก็เป็น Horizon จะเป็นผสมผสานไจโรกับการปล่อยให้บอร์ด ไม่กันนะครับสามารถควงสว่านตีลังกาได้ข้างล่างบินด้วยมือตัวเองล้วนๆนะครับ โหมดข้างล่างสนุกสุดนะครับผมแต่ว่า โหมดข้างบนบินง่ายสุดต่อมานะครับเป็นสวิตช์นี้นะครับ beeper พอดีดสวิตช์ลงมานะครับลงมาสุดตัว ลำจะส่งเสียงปิ๊บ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 เพื่อเอาไว้ค้นหาลำเมื่อเกิดเหตุอุบัติเหตุลำตกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสวิตช์ GPS Rescue นะครับดีดสวิตช์ตัวนี้เพื่อให้เข้าสู่โหมด GPS บินกลับมาหาเรานะครับ โอเคก็มีประมาณนี้เท่านั้นนะครับผมมีสวิตช์หนึ่งที่ผมเซตไว้ให้เป็น timer อันนี้ผมตั้งเอาไว้ให้5นาทีนะครับเมื่อดีดพอตอนเราเล่นใช่ไหมครับเราดีดสวิตช์1ครั้งปุ๊บเพื่อรีเซ็ตเวลา พอครบ5นาทีนะครับ
5 นาที
เนี่ย รีโมทจะเตือนเราใช่ไหมครับจะค่อยๆนับถอยหลังทีละ1ทีละ1ทีละ1นาทีให้นะครับผม โอเคเพื่อเตือนว่าเราบินไปแล้วกี่นาทีพอตอนใกล้หมดก็จะดังรัวนะครับแล้วก็จะบอกว่าหมดเวลาบินแล้วเนี้ยเพื่อเตือนเรานะครับ โอเคส่วนตัวลำนะครับ นี่นะครับผมตั้ง ระดับน้ำนะครับเพื่อเซตขาล้อให้มันตรงเนื่องจากว่าเราติดตั้ง flight control นะครับถ้าตัวเครื่องบินเอียง flight control ก็จะกำหนดทิศทางการบินเอียงนะครับซึ่งมันจะทำให้บิน ไม่ปลอดภัยนะครับผมโอเคอันนี้ผมเอาระดับน้ำตั้งให้แล้วนะครับ เรียบร้อยครับผม นอกจากนั้นก็คือ เดี๋ยวจัดใส่กล่องนะครับคราวนี้ที่ตัวลำนะครับ ลูกค้า ตอนประกอบนะครับใช้ไม้ชิ้นนี้นะครับผมใส่ลงไปที่ปีกแล้วไขน็อต2ตัวเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ นี่นะครับเอาไม้ชิ้นนี้ออกนะครับแล้วปีกเนี่ยจะถอดแยกซ้ายขวาออกจากกัน ตรงนี้นะครับผมบากร่องเอาไว้ให้ นี่นะครับเห็นไหมครับร่องตรงนี้ ปกติมันจะเป็นโฟมเต็มแผ่นผมบากร่องเอาไว้ให้เพื่อให้ลูกค้านะครับ ใส่สายทั้ง3เส้นนี้
ปิดการใช้งานระบบ OpenTX
นะครับสาย GPS สายกล้อง สายตัวส่งภาพเนี่ยรวบ3สายนี้เข้าไปในร่องผมต่อสายเอาไว้ให้ยาวพอสมควรเพื่อที่จะทำให้ลูกค้าถอดปีกใส่ปีกได้สะดวก ถ้าสายพวกนี้สั้นเดี๋ยวมันไปกระตุกบอร์ดแล้วสายขาดที่บอร์ดจะต้องเรื่องใหญ่นะครับจะต้องเอามาเช็คใหม่นะครับผมอันนี้ผมทำสายไว้ให้ยาวพอสมควรเลย ก็ตัดกังวลแล้วก็สาย aileron นะครับก็ไม่ต้องกลัวผมต่อไว้ให้ยาวเห็นไหมครับ ปีกอยู่นี่ลำอยู่นี่เพื่อที่จะให้ตัวปีกนั้นวางที่พื้นได้ นะครับเหมาะสำหรับตอนลูกค้าถอดสาย เห็นไหมครับสายวายนี่ผมทำไว้ให้ยาวบื้นเลยนะครับ ลูกค้าก็ถอดสายนี้2อันมันเป็นสายของ aileron ปีกลูกค้าจะได้ถอดปีกเก็บได้นะครับเดี๋ยวถอดให้ดูเป็นตัวอย่าง นี่นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยผม test งานนะครับผมติดเทปไปให้ก่อนพอถึงมือลูกค้าเนี่ยนะ ลูกค้าต้องเอาแกนสปายาวนี่นะครับ แกนสปายาวเนี่ยติดกาวนะครับผม เพื่อที่ได้ปีกมันจะได้แข็งแรงนะครับติดกาวให้ตรงนะครับผม เนี่ยติดกาวและจับปีกตรงนี้ให้ตรงแล้วก็เอาไม้ที่ผมบอกนะครับ ไม้ชิ้นนี้ใส่กาวยางแล้วก็ใส่ลงไปตรงนี้ให้ตรงกับรูที่เราจะใส่น็อต เท่านี้เองครับผมส่วนล้อเนี่ยเดี๋ยวผมจะถอดออกนะครับเพราะว่ามันจะต้องใส่กล่องส่งทั้งล้อหน้าและล้อ ท้องนะครับลูกค้าก็มาใส่คันชัก เห็นไหมครับข้างในมันจะมีตัวขยับ ตรงนั้นนะครับที่เอาไว้ดึงล้อเลี้ยวก็สังเกตนะครับว่าใส่ทางด้านขวานะครับผมเพราะระยะคันชักผมเซตเอาไว้ให้หมดแล้วนะครับ ลูกค้าเพียงแค่ใส่ตามที่ผมเคยเซตไว้ ส่วนหางนะครับผมจะถอด stopper พวกนี้ออกไป นะครับจะถอดเอาคันชักน็อตนี้ออกไปลูกค้าก็เพียงเอา เมื่อรับของนะครับก็เอาไขควงนะครับมาไข stopper นะครับ วิธีการก็คือ ลูกค้า ตั้งตัวลำให้เสร็จเรียบร้อยเสียบแบตเตอรี่แล้วเดี๋ยว servo มันจะเซตตัวเองพอเซตตัวเองเสร็จลูกค้าก็ทำการเอาหางมาเสียบใส่กาวเสร็จแล้วก็ ขันคันชักนะครับให้เนี่ยให้แพนหางตรงนะครับเนี่ยตรงอย่างนี้นะครับไม่ใช่งออย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องตรงแล้วก็ไขน็อตเหมือนกันหางก็เหมือนกันนะครับให้ระดับซ้ายระดับขวาตรงนะครับ อันนี้ผมติดตั้งไปให้แบบดึงคู่นะครับเพราะการดึงคู่หางเนี่ยจะดีที่สุด มีความแม่นยำสูงสุดนะครับถ้าดึงเดี่ยวถ้าใส่ผ่านตัว C ตัว U นะครับเนี่ยจะมีร่องให้ใส่ นะครับใส่ไปแล้วเวลาเล่นนานวันไปเนี่ยพวกตัว C ตัว U พวกนี้มันจะหลวมนะครับจะทำให้ดึง up down ซ้ายขวาไม่เท่ากันเครื่องบินจะบินไม่ดีนะครับติดตั้งดึง2จุดดีที่สุด นี่นะครับเดี๋ยวผมจะถอดหางให้ดู เนี่ยแค่นี้เองครับ ถอดหางได้แล้ว ลูกค้าก็เอากาวยางที่ผมใส่ไปให้นะครับใส่กาวยางแล้วก็ติดหางอะไรให้เรียบร้อย เท่านี้เองครับผมตอนประกอบไม่ได้มีอะไร โอเคครับ นี่นะครับเช็คระดับน้ำภายในตัวลำนะครับว่าผมวางบอร์ดไว้โอเคแล้วหรือยังนะครับผมนี่ครับระดับน้ำก็อยู่ค่อนข้างตรงกลางนะครับก็คือให้เห็นว่าตัวท้องของเครื่องบินนี้ตรงนะครับ กับ แนวพื้นโลกนะครับผม โอเคครับ นี่ครับตัวบอร์ดผมก็ทำการ วางให้ได้ระดับนะครับใช้น็อตพลาสติกนะครับเพื่อป้องกันนะครับการช็อตลงบอร์ดถ้าเกิดว่าใช้น็อตที่เป็นโลหะตัวพื้นบอร์ดเป็นทองเหลืองนะครับเดี๋ยวมันเกิดอาการ วิ่งเข้าบอร์ดนะครับผมไฟช็อตลงกาววิ่งเข้าบอร์ดนะครับจะทำให้บอร์ดพังได้นะครับโอเคครับผม นี่ครับ beeperใส่ไว้เรียบร้อย นี่ครับโอเค ครับผมนี่เป็นการเช็คนะครับ ตัวลำเปรียบเทียบกับข้อมูลที่ส่งไปที่ตัวโปรแกรมนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับว่าระนาบตัวลำนะครับ กล่องสี่เหลี่ยมนี่คือตัวลำนะครับถ้าตรงนี้เอียงนะครับตอนทำงานเนี่ยจะทำงานแย่นะครับมันจะทำงานไม่สมบูรณ์นะครับ อันนี้คือผมเซตนะครับเปรียบเทียบให้ดูว่าตรงนะครับตัวลำวางตรงนะครับในระดับน้ำที่พื้นนะครับ แล้วก็ระดับน้ำที่ตัวลำบนบอร์ดเมื่อกี้ที่ผมวางให้ดูนะครับเทียบกับการเชื่อมต่อนี่นะครับ Data Link นะครับสายจากคอมพิวเตอร์นะครับ Data Link วิ่งเข้ามาที่บอร์ด สายดำๆเนี่ยครับ เพื่อทำการส่งข้อมูลเปรียบเทียบค่ากันนะครับผม โอเคครับ ผมจะทำการ แยกชิ้นแล้วก็ลงกล่องแล้วนะครับ ครับนี่นะครับลูกค้าที่จะต้องแจ้งเพิ่มเติมนะครับเวลาเรา arm นะครับเมื่อเจอดาวเทียมเรียบร้อยแล้ว arm ปุ๊บสั่งรอบมอเตอร์ได้ เห็นไหมครับ สามารถสั่งรอบมอเตอร์ได้นะครับแต่ว่าการเสียบแบตครั้งแรกเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเพื่อให้ตัว GPS จับดาวเทียมนะครับคราวนี้ตัวส่งภาพของเราเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ เลือกเป็นตัวส่งมิลลิวัตต์สูงนะครับมันจะร้อนเร็วนะครับผมเนี่ยผมเสียบไปแป๊บเดียวมันจะร้อนเพราะฉะนั้นก็คือก้อนแรกให้ลูกค้าระวังนะครับก็คือ ถ้าเกิดว่าลูกค้ากลัวตัวนี้ร้อนจัดจนเกินไปให้ถอดสายของตัวส่งภาพออกก่อนนะครับไฟมันจะไม่เข้าไปเลี้ยงตัวส่งภาพแล้วมันจะไม่ร้อนนะครับผม พอสักพักหนึ่งเราคิดว่ามันน่าจะเจอดาวเทียมแล้วนะครับให้เรา ปิดไฟเลี้ยงที่ตัวลำเสร็จแล้วค่อยเสียบสายส่งภาพแล้วค่อยเสียบไฟเลี้ยงที่ตัวลำเพื่อจะได้เช็คภาพในแว่นว่าดาวเทียมขึ้นแล้วใช่ไหมครับเราก็จะได้เริ่มเล่นได้คราวนี้นะครับพอเวลาเล่นนะครับเนื่องจากมันเป็นบอร์ด flight control ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับมันจะมีอาการนี้นะครับ อาการก็คือตัว flight control เนี่ยเวลาเราอยู่ในโหมด ที่เรากำลังบินนะครับพอปล่อยรอบใบพัดได้แล้วเนี่ยเวลาเราเร่งนะครับหางตัวนี้จะกระดกนิดนึงนะครับผม แล้วก็ตัวลำนะครับจะมีอาการคัดซ้ายนะครับผมคืออะไรมันจะทำมันเหมือนจะบังคับไกลๆให้เครื่องบินเราอ่ะบินเอียงซ้ายนิดๆนะครับเพื่อทำวงจรทางด้านซ้ายคือวงจรที่เราบินนะครับแต่ว่าเรายังเป็นคน control เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับนี่ครับปล่อยรอบ
Vario.
เนี่ยนะครับดูนะครับเวลาผมเร่งผมไม่ได้ยุ่งกับ stick up down แต่ flight control มันจะควบคุมให้หางกระดกเวลาเราเร่ง เห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโหมด Angle Horizon แต่พอเวลาเราตัดสวิตช์คันเร่งหางจะกลับมาที่เดิมนะครับ มันจะเป็นการ บังคับของตัวบอร์ดนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมทั้งตัว rudder แล้วก็ตัว elevator นะครับแล้วก็ตัว aileron เขาทำงานประสานกันแต่ว่าทิศทางในการกันของบอร์ดเนี่ยทิศทางการกันของบอร์ดมันถูกต้องแล้วนะครับผม อันนี้มันจะอาจจะรู้สึกฝืนๆหน่อยตอนเล่นแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าบินเก่งแล้วนะครับก็บินด้วยโหมดสุดท้ายนะครับคุมด้วยมือตัวเองนะครับผม ต่อให้บินด้วยโหมดสุดท้าย GPS Rescue ก็จะทำงานนะครับผม โอเคครับเพราะมันหลักการเดียวกันกับการทำงานของโดรนนะครับเวลาเราบินด้วยโดรนไม่ว่าจะเป็นบินโหมดที่Air Mode นะครับบินด้วยมือตัวเองนะครับผมแต่เวลาสับ GPS Rescue ถ้าระยะทางกับความสูงถูกต้องแล้วจับดาวเทียมได้สมบูรณ์ยังไงเขาก็บินกลับมาครับ โอเคครับ นี่ครับ test ให้ดูอีกที
Telemetry recovered.
สวิตช์ต่างๆผมบอกไปแล้วนะครับนี่นะครับ beeper เอาไว้ส่งเสียงที่ตัวลำอ่ะ
Vario.
นี่นะครับสั่งมอเตอร์หมุน เห็นไหมครับเมื่อเราเร่งหางจะกระดกเองนิดนึงเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับกระดกจิตนึงแต่พอเวลาเราลงสุดปุ๊บ เมื่อดับคันเร่ง เนี่ยครับคัดท้ายเห็นไหม มันจะคัดไปทางด้านซ้ายคือจะบังคับให้ตัวลำค่อยๆวนซ้ายตามวงจรของการบินเมื่อเราตัดรอบคันเร่งปุ๊บ
Engine.
ทุกอย่างจะกลับมาเอง โอเคครับก็มีเท่านี้ครับผม สำคัญที่จะต้องแจ้งไว้ ไม่เป็นไร ครับผมลูกค้านี่นะครับแกน spar ที่ผมบอกนะครับผมนี่นะฮะ สายไฟเนี่ยสาย servo เนี่ยผมต่อไว้ให้แล้วขั้นแรกเอาสาย servo ลงก่อนนะครับผมแล้วผมก็บากร่องเอาไว้แล้วนะครับ สาย servo ลงแล้วเอาสายเนี่ยหลบไปที่ร่องนะฮะ แล้วก็เอาแกน spar นะครับ นี่นะครับ ใส่ลงไปก่อนใส่แกน spar เนี่ยหยอดกาวที่ ตัวงานก่อนนะครับ ทั้งตัวโฟมแล้วก็ตัวแกน spar นะครับ หยอดกาวยาง ผมจะแถมกาวยางไปให้นะครับ ในลักษณะหลอดสีขาวนะครับผม พอหยอดกาวยางเสร็จแล้วก็กดลงไป กดแล้วก็รอจนกว่ากาวจะแห้งนะครับ ก็มาเช็คด้วยนะครับ ว่ามันมีกระโดดหรือเปล่านะครับ บางทีเรากดไปแล้วฝั่งนี้มันเด้งนะครับ เราก็ต้องมากดให้มันแนบทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วสายก็เก็บไว้ที่ร่องที่ผมทำไว้ให้ ตรงนี้เป็นอันเรียบร้อยครับ แล้วก็ไอ้ชิ้นไม้นี่นะครับ ทากาวแล้วก็มาใส่ไว้ที่ร่อง จะมีร่องของเขาตรงนี้นะครับ เท่านั้นเองให้ตรงกับรูนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวผมต้องใส่กล่อง ผมจะแยกแกน spar แยกปีก นะครับ นี่นะครับ แยกปีกให้ลูกค้าเรียบร้อย คราวนี้ตัวหางนะครับ ผมต่อถอด stopper เรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่ครับ เนี่ยก็ถอดชุดหางออกมา แล้วเดี๋ยวก็จะใส่กล่องไปให้ลูกค้านี่นะครับ โอเค คราวนี้ตอนลูกค้าติดตั้งก็ที่ผมแจ้งไว้ต้นคลิปนะครับ พอใส่หางติดกาวติดอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้ทำการ เปิดรีโมทป้อนไฟเลี้ยงเข้าไป ให้ตัวบอร์ดมันเซตพอเซตเนี่ย center ของ arm มันจะทำงานนะครับ แล้วเราก็แค่มาเซตตัวหางเซตตัว up down elevator แล้วก็ตัว rudder นะครับ ให้มันตรงเท่านั้นเองนะครับผม พอเราสั่งงานด้วยรีโมทปล่อยปุ๊บมันกลับมาตรงปล่อยปุ๊บกลับมาตรงเป็นอันใช้ได้นะครับ ทั้ง aileron elevator rudder เท่านั้นเองครับผม โอเคครับ นี่ผมทำคลิปอย่างละเอียดมาให้ลูกค้านะครับ จะได้ไล่ทำตามคลิปได้ แล้วก็วิธีการเล่นก็ตามรีโมทแล้วก็ข้อควรระวังต่างๆ ผมก็แจ้งเอาไว้ให้ลูกค้าทราบแล้วนะครับ โอเคครับผม ตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมต้องทำการถอดเสา พอตอนลูกค้ารับลูกค้าก็ใส่เสา ตัวนี้นี่ร้อนมากนะครับ ตัวนี้คือระวังที่สุดเลยนะครับ เพราะว่ามิลลิวัตต์มันสูงนะครับ รับส่งภาพได้ไกลคือข้อดีของเขา ข้อเสียคือความร้อนและการกินไฟที่มากนะครับ โอเคครับผม เล่นด้วยความระวังและปลอดภัยและสนุกนะครับ ขอบคุณครับ ครับลูกค้าอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือการใส่แบตเตอรี่นะครับนี่นะครับ มันจะมีช่องใส่แบตอยู่ที่ท้องนะครับ อันนี้นะครับผมต่อสายตัว speed เอาไว้ให้ยาวนะครับ เพื่อความสะดวกในการเสียบแบตเตอรี่นะครับ ก็คือ ลูกค้าควรจะเสียบแบตก่อนแล้วค่อยยัดเข้าไปใต้ท้องลำนะครับ เพราะว่าบอร์ดเนี่ยต้องเซตแกนก่อนนะครับ เพื่อให้พร้อมเล่นนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นี่คือตัวแผ่นปิด แบตเตอรี่ใต้ท้องนี่นะครับ สาย speed เนี่ยผมทำไว้ให้ยาวพอสมควรนะครับ ลูกค้าควรวางตัวลำให้ขนานพื้นที่สุดก่อนนะครับผม เปิดรีโมทเสร็จแล้วก็เสียบแบตเตอรี่ เสียบแบตเตอรี่พอบอร์ดเซตตืดๆตืดๆเราสามารถ control ตัวลำได้นะครับ ก็คือเป็นอันพร้อมที่เหลือคือรอ GPS จับดาวเทียมได้เพื่อที่จะเริ่มปล่อยรอบมอเตอร์ คราวนี้ระหว่างที่ เสียบแบตเตอรี่แล้วนะครับ ตอนที่เก็บแบตเตอรี่นะฮะ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปเสียบแบตเตอรี่ เสร็จแล้วคือตะแคงลำเสียบอะบอร์ดอะ มันจะเซตแกนไม่ถูกต้องนะครับผม อันนี้อันตรายมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงทำสาย speed ให้ค่อนข้างยาวออกมานอกตัวลำนะครับผม ลูกค้าก็คือเสียบแบตเตอรี่แล้ววางแบตเอาไว้ให้บอร์ดเซตอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ลูกค้าค่อยเอาแบตเตอรี่ยัดเข้าไปใต้ท้อง แล้วก็เอาแผ่นตัวนี้นะครับ ปิดท้องมันจะมีสลักปิดอยู่ที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้ นี่นะครับ เห็นไหมครับ จะมีสลักปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกค้าค่อยบิดสลักปิด เป็นอันเรียบร้อย อย่างนี้จะค่อนข้างปลอดภัยครับ โอเคครับ ผมก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ ที่จะ ทำคลิปแจ้งลูกค้า ที่หลักๆที่ safety ก็น่าจะแจ้งไปหมดแล้ว โอเคครับผม